ถ้าผมบอกว่านี่คือเครยอนชินจังเดอะมูฟวี่อีกเรื่องหนึ่งครับผมเนี่ยที่คุณดูแล้วเนี่ยแม่งโคตรรั่วโคตรฮาสไตล์อินเดีย และดูแล้วอยากจะกินแกงเกาหลีและแป้งนานกันเลยทีเดียวครับผมกับเรื่องนี้เลยเครยอนชินจังเดอะมูฟวี่ตอนร้อนแรงแซ่บเวอร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะนั่นเองครับผมคือตัวผมเนี่ยได้มีโอกาสไปดูรอบสื่อที่สยามพารากอนที่ผ่านมาเนี่ยครับผมต้องขอขอบคุณทางฉายแสงแล้วก็เมเจอร์ด้วยครับผมที่เชิญผมมาดูรอบสื่อชินจังนั่นเองนะครับในเดอะมูฟวี่ชุดนี้จะเป็นอันดับที่ 33 ของเดอะมูฟวี่ของชินจังนั่นเองครับแต่ว่าการผจญภัยในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการผจญภัยในประเทศอินเดียนั่นเองฮะต้องขอพูดอย่างนี้นะครับว่าในเดอะมูฟวี่ของชินจังในภาคนี้นะครับผมบอกเลยว่าทั้งเต้นทั้งร้องเกือบทั้งเรื่องเลยครับผมนะทำให้เหล่าแก๊งหน่วยคาซึคาเบะของเราเนี่ยครับผมนะบอกเลยว่าทั้งเต้นทั้งร้องและโคตรฮาโคตรรั่วเลยครับผมพอมาอยู่ในประเทศอินเดียนะและแน่นอนครับว่ามันจะมีตัวละครใหม่อยู่ประมาณ 3-4 ตัวด้วยครับผมที่จะมาสร้างสีสันครับผมในเดอะมูฟวี่ในภาคนี้ซึ่งมันก็โคตรรั่วกว่าเดิมอีกฮะยิ่งใครชอบดูหนังอินเดียหรือบอลิวูดอยู่แล้วแล้วก็คุณจะรู้ครับว่าต่อให้จะเป็นหนังแอคชั่นหรือหนังอะไรก็ตามทีนะมันจะร้องทั้งเต้นเกือบทั้งเรื่องเลยและแน่นอนครับว่าเครยอนชินจังเดอะมูฟวี่ภาคนี้มันก็ร้องทั้งเต้นตามสไตล์อินเดียเลยฮะโดยตัวร้ายในภาคนี้นะครับผมมันก็จะเป็นน้องโบจังที่ถูกของต้องสาปเข้าสิงนั่นเองครับผมในเนื้อเรื่องก็ประมาณว่าชินจังได้ออกผจญภัยกับเหล่าแก๊งเพื่อนครับผมในประเทศอินเดียนั่นเองในการแข่งขันไปเต้นนั่นเองฮะแล้วก็โบจังกับชินจังเนี่ยก็ได้ไปแวะร้านขายของเก่านั่นเองครับแล้วก็ไปเจอกระเป๋ารูปทรงคล้ายๆจมูกแต่มีอะไรบางอย่างที่เป็นของต้องสาปซ่อนอยู่ในข้างในนั่นเองครับสิ่งนี้ที่ผมชอบมากเลยเดอะชินจังเดอะมูฟวี่ภาคนี้นั่นก็คือว่าฉากหลัง background เนี่ยมันจะเป็นประเทศอินเดียนั่นเองครับผมทำให้เรื่องราวกับผจญภัยในครั้งนี้มันก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของประเทศอินเดียแบบจ๋าๆเลยซึ่งเขาเก็บ detail ได้ดีมากเลยว่าจะเป็นวิถีคนในเมืองคนในประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงของกินของใช้อะไรเงี้ยครับผมนะโดยเฉพาะยิ่งคุณดูจบแล้วเนี่ยออกจากโรงปั๊บสิ่งหนึ่งที่คุณต้องอยากกินแน่นอนคือแป้งนานกับแกงกะหรี่แน่นอนฮะเชื่อผมคุณอยากกินแน่นอนในด้านเสียงพากย์ไทยนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับผมโคตรคุณภาพโคตรตลกและโคตรสนุกมากๆเลยครับผมเวลาดูชินจังพากย์ไทยเนี่ยโอ้โหมุกแต่ละมุกนี่คือแบบแหมนักพากย์ที่เขาเล่นคือแบบโอ้โหยิ่งกว่ารายการตลกอีกนะและยิ่งอยู่ในประเทศอินเดียบอกเลยแค่ชื่อตัวละครก็ขำแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชินจังเดอะมูฟวี่ที่ผมขอการันตีเลยว่าคุณไปดูในโรงแล้วบอกเลยว่าคุณจะขำกรามค้างและต้องออกมาเต้นและโยกแล้วก็อยากกินแป้งนานและแกงกะหรี่อย่างแน่นอนครับผมกับเครยอนชินจังเดอะมูฟวี่ตอนร้อนแรงแซ่บเวอร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะเข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะสาวกเครยอนชินจังอย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะจ๊ะ